สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับ กับการพรีวิวฟุตบอล แบบลุงลุงอ้าวไปดูครับพรีวิวพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้นะครับ เกมนี้ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งเกมยากของลิเวอร์พูลนะครับ หลังจากที่ออกทะเลไปไกลนะครับ ก็แพ้มาติดติดกัน 4 เกมติดต่อกันสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ก็เกมล่าสุดก็เพิ่งไปถล่ม ไอทักแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ จากเยอรมันในโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเกมที่3นะครับเกมนี้กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดก็ต้องยอมรับว่า เกมของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย <coughs> ทีมของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่กำลังเข้าที่เข้าทางนะครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเอ้า เราไปดูข่าวข่าวดีกว่านะครับ ของทั้ง 2 ทีมนะครับ ตอนนี้เบรนท์ฟอร์ดนะครับมีนักเตะบาดเจ็บก็เป็น แอนโทนี มิเลมโบนะครับกับ แม็กโมฮานะครับปาริสแม็กโมฮา นี่เจ็บนะครับเจ็บก็หมดสิทธิ์ลงสนามอย่างแน่ ๆ แล้วสำหรับ สองคนล่าสุดนะครับสำหรับ เบรนท์ฟอร์ด นะ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับ ก็กลำศึกมาอย่างยาวนานแล้วก็ต่อเนื่องครับวาตารุเอนโด สเตฟานไบเซติตอลิสันเบเกอร์รวมถึง จิโอวานนี่เลโอนี่นะครับก็หมดสิทธิ์ลงสนามแน่ๆนะครับส่วนไลอันกราเฟนแบร์กครับ ข่าวล่าสุดนะครับที่ทางอาร์เนอร์สล็อตเนี่ย บอกมานั่นก็คือ กราเฟนแบร์กฟิมปงรวมถึงอีซักเนี่ยอาจจะยังไม่ฟิต นะครับก็อาจจะมีต้องมีการ rotation นักเตะนะครับสำหรับ ลิเวอร์พูลนะครับเอาไปดู ผลงาน 5 นัดดีกว่าเนาะผลงาน 5 นัดล่าสุดนะครับ 5 นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับ ก็ต้องบอกว่า ตั้งแต่ปี 2023 มา ลิเวอร์พูลกินเรียบครับ ไม่แพ้เบรนท์ฟอร์ดเลยแพ้ล่าสุดเนี่ยคือปี 2003 นะครับ บุกมาแพ้ที่นี่แหละ 3-1 นะครับ ในยุคนั้นก็จะเป็น ทางเจเกนคอปนะครับที่คุมทีมอยู่นะครับ ก็ 5 เกมล่าสุดเนี่ยยิงไป โอ้โห 4 8 10 12 ลูกนะครับ เสียลูกเดียวนะครับ 5 เกมหลังสุดที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ก็ต้องบอกว่า เขาเรียกอะไรนะงูกับเชือกกล้วยนะครับแต่ก็ต้องดูว่าลิเวอร์พูลตอนนี้เนี่ยออกทะเลไปไกลเนี่ยยังจะหาทางกลับฝั่ง เจออีกหรือเปล่าในลีกในค่ำคืน ที่จะถึงนี้นะครับค่ำคืนวันอาทิตย์ มันเป็นวันเสาร์นะครับต่อด้วยเช้าวันอาทิตย์นั่นคือ 2:00 นตามเวลาบ้านเรานะครับ อ่ะ ไปดูตารางคะแนนกันหน่อยครับลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่อันดับ4นะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยอยู่อันดับ14มี10แต้มนะลิเวอร์พูลมี15แต้มนะครับ ผลงาน5นัดหลังสุดนะครับของทั้ง2ทีมนะครับทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย เกมล่าสุดเนี่ยก็บุกไปเอาชนะเวสต์แฮม 2-0 นะครับ ชนะ3เสมอ2สำหรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับแพ้มา4 นวด4นัดรวดนะครับแล้วก็ชนะเกมล่าสุดเนี่ยนะก็ชนะแฟรงก์เฟิร์ตนั่นแหละครับก็ดูว่าเกมนี้จะเรียกศรัทธาได้หรือเปล่าสำหรับลิเวอร์พูลนะครับเอาไปดู11ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมนะครับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับ 4-2-3-1 เด็กเก่าของลิเวอร์พูลเพียบเลยนะครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับนี่คือสาขา2ของลิเวอร์พูลนะครับผู้รักษาประตูครับเป็นเควินเคเลเฮอร์นะครับ แบ็คขวาเป็น คายอสนะครับส่วนแบ็คซ้ายเป็นฮิกกี้นะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเบิร์กกับคอลลินนะครับ มิดฟิลด์ตัวกลางครับจอร์แดน เฮนเดอร์สันกับ ยามูลุกส์นะครับ ส่วนตัวรุกครับใช้เดมการ์ด ออเตกานะครับเชสแล้วก็เตียโก้นะครับเป็นหน้าเป้านะครับก็ เจอกับลิเวอร์พูลแน่ๆสำหรับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับเด็กเก่าของลิเวอร์พูลส่วนลิเวอร์พูลครับ ผู้รักษาประตูก็เป็นมามาดัสวิลลี่นะครับขวาเป็น แบสลีย์นะครับซ้ายเป็น เคอร์เคสนะครับคู่เซนเตอร์แบ็คครับฟานไดกับโคนาเต้ อ่ะส่วนมิดฟิลด์ตัวกลางครับ <coughs> ขออภัยครับ ก็เป็นเคอร์ติสโจนนะครับจะมีโอกาสลงสนามเป็น11ตัวจริงนะครับคู่กับ แม็กอลิสเตอร์นะครับเพราะว่าต้องเติมความสด ให้กับแดนกลางของลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนตัวรุกครับซาร่าโซโบสไลนะครับแล้วก็กักโป หน้าเป้านะครับจะเป็นเอกิติเก้นะครับลงล่าตะข่ายอย่างแน่ๆสำหรับ ค่ำคืนนี้เอาไปดูผลที่คาดหน่อย ผมมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ย จริงๆลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่ดีนะครับเพียงแค่ปรับจูนระบบวิธีการเล่นรูปแบบวิธีการเล่น แล้วก็ พยายามอย่าฝืนตัวเองอย่า เขาเรียกอะไรนะฝืนธรรมชาติของตัวเองนะครับก็คือเล่นไปตามเกมของตัวเองนะครับโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเก็บแต้ม ที่นี่ก็มีอยู่แล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะบุกชนะได้3-1